คณะนะครับกับผมนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการต้นทุนที่สำคัญของ จังหวัดภาคภาคกลางตอนบนนะครับได้มีการบริหารจัดการน้ำได้มีประสิทธิภาพนะจังหวัดของเราก็ยังน้ำลพบุรีและก็เขื่อนป่าสัก อ่าแม่อ่าเขื่อนป่านะครับในส่วนที่กระผมเองเป็นห่วงก็คือในส่วนของร่องน้ำนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางจังหวัดเองเนี่ยครับ
ปีที่ผ่านมาแล้วผมเป็นรัฐมนตรีว่าการนี่ก็ ทางผู้
และสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและคณะนะครับผมพยานะครับวันนี้น้ำที่ ซี สองใน สองพันสามร้อยหกสิบแปด เรามาออกที่เริงราง ตอนเรารับน้ำต้นคลองเนี่ยเราโดยที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะ มีศูนย์บัญชาการลุ่มน้ำหนึ่งก็คือลุ่มน้ำป่าสักนะครับซึ่งต้นน้ำเนี่ยอยู่ที่เพชรบูรณ์พอมาถึงตัวเมืองหล่มสักเนี่ยมีทางน้ำถูกบีบลงเหลือ สภาพ น้ำที่เราเก็บกักเติมเนี่ยนะครับเราในลพบุรีเนี่ยยังคงมีน้ำถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็น สถานการณ์น้ำปัจจุบันของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ในเกณฑ์ที่เราปลอดภัยนะครับ จะทำอย่างไรพร่องน้ำให้ข้างล่างเนี่ยเดือดร้อนนะครับก็ประสานงานเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนเก็บกักน้ำของของเขื่อนป่าสักชลทางหลวงหนึ่งของผมเองนะครับตั้งแต่ หัวเวียงนะครับ ท่านรองนายกไปดูที่เขื่อนห้วยขอนแก่นคราวที่แล้วมี ทำสักเวได้สักหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ผมว่าหน่วยงานที่ เพียงแต่ให้กรมชลประทานตั้งงบประมาณนะครับ
ที่มีอ่างสำคัญก็คืออ่างสลวงใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นตลิ่งต่ำเช่นกันนะครับไปฝั่งตะวันออกครับ
บ้านหมี่เนาะอันนั้นน่าไป
สำลิดผลตั้งแต่หกห้า หกหกก็สร้างความเชื่อถือ
ให้เกิดกับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวนี้เวลาท่านรัฐมนตรีเป็นการบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญ นะครับดังนั้นน้ำเสียทั้งหมดเนี่ยรวมกับป่า ป่าสักเอ่อรวมกับการใช้
อ่างเก็บน้ำซับตะเคียน นะครับก็จะทำให้โครงการซับตะเคียนเนี่ยอ่างเก็บน้ำซับตะเคียน นะครับก็จะทำให้โครงการซับตะเคียนเนี่ย
ที่มีอ่างสำคัญก็คืออ่างสลวงใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ยังไม่ได้เข้าสู่บัญชีงบประมาณ ก็ฝากกลับเรียนท่านรองนายกและ
มา
ไม่จะมาจากต้นน้ำป่าสักครับเพชรบูรณ์ครับ
ป่าสักอ่ะถ้ามันจังหวัดลพบุรีไปก็จะมี
สระบุรี
สระบุรีอยุธยา
ที่ยี่สิบห้าแล้วครับ ครับ
ถ้าไม่มีเขื่อนนี้นะโอ้โห ให้กลายเป็นโครงการกลายเป็นเขื่อนป่าสัก